ดัตเพสนะผมแล้วก็ได้ตัวของอาควาด้วยผมถือว่าดีมากๆผมถ้าผมมี ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าต่าง ID หลักอีกเช่นเคยนะผมสำหรับวันนี้ผมจะมาทำการเปิดกาชาตามล่าเรนเจอร์กันต่อนะผมเนื่องจากว่าผมเปิดไปหลายตัวเหมือนกันนะผม ID นี้ผมก็ได้ทางด้านของตัวนี้มานะผมก็จะเป็นตัวของ ดัตเนตผมก็เป็นตัวที่เก่งมากๆเหมือนกันสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ก็จะเห็นรีวิวกันแน่นอนนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้บอกเลยว่าความเก่งกาจถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้งานได้เลยนะผมแล้วก็สามารถอัปเกรดเป็น9ดาวได้ด้วยเพราะว่า damage หวังผลได้นะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ผมเปิดได้เรนเจอร์ตัวนี้ปุ๊บนะผมก็ปั้นมาแล้วก็เอามารีวิวนั่นเองก็สำหรับตัวของดัตเนตผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ใช้งานดีมากๆผมส่วนตัวผมก็ยังลังเลอยู่ว่าจะปั้น max ดีหรือเปล่าผมไอดีนี้ผมมีอยู่600 ruby นะผมทีแรกผมกะว่าจะเก็บแล้วก็เอาไปเปิดเกียร์คริสต์มาสหรือว่าเอาไปเปิดในรอบของเกียร์เดือนกุมภาพันธ์นั่นเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็ต้องมาเปิดตามล่าเรนเจอร์นะผมเนื่องจากว่าตัวที่เก่งที่สุดในรอบนี้ก็เป็นตัวของ ตัวนี้นะผมก็เป็นทางด้านของเมกุมินนั่นเองตัวนี้เก่งที่สุดในรอบนี้นะผมเท่าที่หลายๆคนบอกผมมานะผมแต่ส่วนตัวผมก็ยังเชียร์ให้น้องอาควานะผมที่เป็นอันดับหนึ่งในใจผมนั่นเองตัวนี้ผมยกให้เก่งที่สุดในรอบนี้นะผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นตัวของเมกุมินนั่นเองที่เก่งที่สุดนะผมเป็นตัว damage ธาตุไฟนั่นเองเป็นตัวที่ผมมองว่าใช้งานได้แบบระยะยาวเลยนะผมแล้วก็ความสามารถถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวก็จะมาเปิดกาชาตามล่ากันนะผม300 ruby 600 ruby นะผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่านะผมที่จริงผมอยากเปิดเกียร์นะผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็ต้องตามล่าเรนเจอร์ก่อนเพราะว่าเรนเจอร์ต้องมาก่อนเกียร์นะผมถ้าเปิดได้เรนเจอร์ปุ๊บก็ค่อยโยกไปเปิดเกียร์เองตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะผมไม่ว่าจะเป็นเมกุมินหรือว่าจะเป็นตัวของอาควานะผม2ตัวนี้ตัวไหนก็ได้นะผมต้องมาแล้วแหละสำหรับในรอบนี้ นานๆทีนะผมจะเอา ruby มาเปิดเรนเจอร์นะผมเพราะว่าปกติแล้วจะเห็นผมเปิดเกียร์ซะส่วนใหญ่นะผมเพราะว่าตัวกาชาผมมักจะเก็บเอาไว้เยอะแล้วก็เอามาเปิดทางด้านของเรนเจอร์ได้นะผมแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะเปิดไม่ค่อยได้นะผมแต่ว่ามันก็เปิดได้แหละแต่ว่ามันเป็นเรนเจอร์ที่ผมมองว่า อาจจะไม่ค่อยต้องการสำหรับทีมผมนั่นเองตัวแรกผมได้เป็นบาวนักโต้คลื่นนะผมตัวนี้ก็เป็นตัวที่เกลือหนักมากๆนั่นเองตัวถัดมาได้เป็นไซมอนนักบูนะผมในรอบนี้คือแบบน่าจะ fail เหมือนกันไหมหรือว่าจะได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันผมมาตัวถัดมาโอ้โหได้แล้วนะผมไอดีหลักก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ได้เป็นตัวของอาควานั่นเองก็ถือว่าดีมากๆนะผมสำหรับไอดีหลักก็เปิดได้ตัวของอาควาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวผมปั้น max มารีวิวแน่นอนแล้วก็ปั้นมาใช้งานแน่นอนนะผมสำหรับร่าง9ดาวเพราะว่าผมต้องการ combo ความสามารถทางด้านของหยุดเวลา5วิ ที่ผม combo ตอนนี้ก็น่าจะใช้ combo คู่กับทางด้านของตัดแร่ผมมาตัวถัดมาได้ไหมโอ้โหได้เป็นเทพีวีนัสผมตอนนี้คือได้มาก็ถือว่าโล่งใจในระดับหนึ่งแล้วผมมาตัวถัดมาเป็นล็อกเก็ตเช้าผมโอ้โหก็ถือว่าเกลือเหมือนกันผมสามเจอตัวนี้ก็ได้ตัวของอความาแล้วผมก็อยากได้เมกุมินเหมือนกันเพราะว่าตัวนั้นผมก็อยากเอามา combo ทางด้านของหยุดเวลา5วิด้วยเพราะว่าหลายๆคนก็บอกผมมาว่า damage มันหนักหน่วงมากๆผมก็อยากจะมาทดสอบเหมือนกันแล้วก็เป็น ตัวเดียวนะผมที่ผมยังเปิดไว้ได้ในหลายๆ ID ของผมนะผมอ่ะ ก็ขอให้ได้หน่อยได้ไหมโอ้โหได้เป็นมูลนักท่องเวหานะผมหรือว่ามูลแบบตัวนี้คือมูลที่หลายๆคนเรียกกันว่ามูล P100 ผมมา โอ้โหเจ้าแม่เจสสิก้าโอ้โหตัวนี้ผมสะดุ้งเลยผมก็เป็นตัวของเจ้าแม่เจสสิก้า P100 ที่ผมเพิ่งปั้นไปหมาดๆผมตัวนี้น่าจะหมดแล้วไหมอ่ะสำหรับการเปิดกาชาในรอบแรกก็หมดแล้วผมอ่ะผลสรุปก็ได้ตัวของน้องอาความันเองมาอีก300 ruby เดี๋ยวเรามาเปิดตามล่ากันต่อผมตามล่าตัวของเมกุมินั่นเองอ่ะเพราะว่า ID ลองๆของผมบาง ID ผมถึงแม้ว่าจะมีตั๋วแล้วก็ ruby พอแต่ว่ากบผมไม่พอผมก็เลยต้องตัดสินใจมาเปิดที่ ID หลักนั่นเองอ่ะ ID หลักผมก็จะยกระดับทีมได้อีกนะผมก็เลยตัดสินใจมาเปิดอ่ะตัวแรกผมได้เป็นโคนี่เทพีวีนัสผมตัวนี้ก็เป็นตัวที่อ่ะไม่น่าใช้แล้วผมแต่ว่าเอาไปทำ P100 ได้เหมือนกันตัวถัดมาโอ้โหได้เป็นวาวช็อตเค้กผมอ่ะก็น้องอความาแล้วขอเมกุมินได้ไหมหรือว่าจะให้ตัวของฮาซึมะก็ได้นะผมอ่ะตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งมาโอ้โหได้แล้วนะผมเมกุมินอ่ะก็ถือว่าดีมากๆนะผมในรอบนี้คือผลประกอบการถือว่าโอเคมากๆก็ถือว่าการตัดสินใจเปิดกาชาของผมไม่ผิดหวังนะผมอ่ะแล้วก็จะมีหลายคนนะผมสงสัยว่าผมเข้าเกมเป็น Ranger ตัวอะไรนะผมเข้าเกมเป็นตัวของอาควาร่าง9ดาวนั่นเองอ่ะสำหรับใครที่อยากจะลองทำตามก็สามารถไปทำตามก็ได้นะผมคือได้คู่เทพเลยนะผมเปิด600 ruby นะผมอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะได้อีกตัวหนึ่งไหมนะผมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของคาซึมะนะผมถ้าได้คาซึมะมาคือรอบนี้ครบทุกตัวเลยนะผมอ่ะก็ได้เมกุมินมาก็ถือว่าผมลังเลอยู่นะผมว่าจะปั้นตัวไหนดีนะผมระหว่างอาควากับตัวของเมกุมินนะผมในร่าง9ดาวนะผมเพราะว่าวัตถุดิบของผมก็ไม่ค่อยมีเยอะนะผมมาตัวถัดมาได้เป็นเมกาแมชชีนบาวนะผมอ่ะรอบนี้คือไม่กลัวอะไรแล้วนะผมได้มาคู่เทพแบบนี้คือโอเคแล้วนะผมอ่ะอลิสแห่งดวงใจมาก็ไม่เสียใจแล้วนะผมมาตัวถัดมาโอ้โหได้มูลนักท่องเวหาหรือว่ามูล P100 อีกแล้วอ่ะในรอบนี้ก็น่าจะรู้ๆกันแล้วนะผมว่าได้อะไรกันบ้างบาวดำน้ำมา เหลืออีกตัวหนึ่งไหมหรือว่าหมดแล้วนะผมอ่ะน่าจะหมดแล้วในรอบนี้ก็ได้ตัวของเมกุมินมาแล้วนะผมอ่ะก็ถือว่าผลประกอบการดีมากๆเดี๋ยวถ้าผมมี ruby ผมก็น่าจะโยกไปเปิดทางด้านของกบไม่ก็เปิดทางด้านของเกียร์นะผมอ่ะก็มาเปิดกาชา point กันดีกว่านะผมกาชา point ก็มีอยู่100 point พอดีเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวก็มาเปิดตามล่ากบกันละกันผมต้องการกบ ultra นะผมสักประมาณ2ตัว3ตัวในตู้นี้นะผมอ่ะก็อยากได้มากๆเดี๋ยวถ้า ID ลองๆผมมี ruby อีกก็น่าจะเปิดตามล่ากันต่อนะผมมาซูเปอร์เรียวนาด7ดาวนะผมตัวแรกมาตัวถัดมาได้เป็นอุลตร้าเรียวนาด7ดาวบอกให้เลยว่า ก็ถือว่าเกลือนะผมแต่ว่าสามารถเอาไปอัพแล้วก็เอามาแลกแล้วก็เอาไปแบบเอาไปย่อยแล้วก็เอามาแลกเป็นกบ ultra ได้อยู่นะผมแล้วก็แลกเป็นกบ hyper ได้ด้วยนะผมมา โอ้โหยังไม่ได้เลยนะผมมาโอ้โหได้เป็นซูเปอร์เลียวนาร์ด8ดาวนะผมในรอบนี้ก็คงจะรู้กันแล้วไหมโอ้โหอุลตร้าเลียวนาร์ดมาอีก ขอสักตัวหนึ่งก็ได้นะผมมาโอ้โหได้มาตัวเดียวจริงด้วยนะผมในรอบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วกันเพราะว่าได้มา1ตัวก็ถือว่า กำไรอยู่เหมือนกันนะผมสำหรับไอดีหลักผมก็เปิดไป600 ruby นะผมผลสรุปคร่าวๆคือได้คู่เทพเลยนะผมก็ถือว่าเป็นคู่เก่งในรอบนี้แล้วก็ผมได้3ตัวเก่งเลยนะผมในรอบนี้ถือว่าผลประกอบการดีมากๆนะผมได้ทั้งเมกูมินได้ทั้งตัวของดัตเพสนะผมแล้วก็ได้ตัวของอาควาด้วยนะผมถือว่าดีมากๆนะผมถ้าผมมีแบบขนนกพอผมอาจจะวิ่งก็ได้นะผมแต่ว่าในรอบนี้ขนนกไม่น่าจะพอแล้วนะผมน่าจะ หมด เพียงเท่านี้นะผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปเปิดกาชาใน ID หลักผมบอกเลยว่าการตัดสินใจของผมถือว่าตัดสินใจได้ถูกมากๆนะผมเดี๋ยวก็ไปปั้นแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับ สองตัวนี้แล้วกันว่าทำไมผมถึงตัดสินใจ เปิดกาชานะผมที่จริงผมกะไว้ว่าจะเก็บ รูบี้ไว้นะผมแต่สุดท้ายผมก็ต้องเปิดนั่นเองเพราะว่า2ตัวนี้นะผมเท่าที่ผมไปดูมาแล้วก็ไปแบบศึกษามานะผมความสามารถถือว่าติดดีมากๆและอย่างหนึ่งคือตัว damage ธาตุไฟนะผมตัวอย่างเมกูมินนะผมเป็นตัวที่ผมมองว่าน่าจะติด beta แน่นอนแหละสำหรับ Ranger ตัวนั้นและความเก่งกาจผมก็มองว่ามันอยู่ในระดับสูงด้วยและตัวนี้ผมต้องการ เปิดอยู่แล้วนะผมคือผมยังเปิดไม่ได้ Ranger ตัวนี้เพียงตัวเดียวนะผมทุกตัวผมเปิดได้หมดแล้วยกเว้นเพียงแค่เมกูมินนะผมก็เลยต้องตัดสินใจมาเปิดที่ ID หลักนั่นเองเพราะว่า ID หลักของค่อนข้างที่ครบเครื่องนะผมถ้าได้2ตัวนี้มาหรือว่าตัวใดตัวหนึ่งมาผมก็ตัดสินใจปั้น max อยู่แล้วนะผมเนื่องจากเป็น combo ความสามารถที่ผมต้องการด้วยนะผมน่าจะปั้นตัวของเมกูมินก่อนนะผมแล้วค่อยปั้นตัวของอาควานเองก็ประมาณนี้กันสำหรับ ID หลักนะผมก็ถือว่าดวงดีมากๆสำหรับใครที่เปิดได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาผมได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารจากช่อง isunfunny ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ